ครบจบในหนังสือชุดเดียว สอนลูกแปรงฟัน อาบน้ำ เข้าห้องน้ำเองได้ ดูแลสุขอนามัยเป็น ตัวช่วยขั้นเทพของคุณแม่ทุกบ้าน กับนิทานป๋องแป๋งชุดเตรียมความพร้อมคุณหนู สิบหก เล่ม ซีรีส์นิทานแห่งยุคที่ปังสุดๆตอนนี้ การันตีด้วยยอดพิมพ์รวมแล้วกว่าล้านเล่ม ตอบทุกโจทย์ความต้องการ สร้างเสริมสุขนิสัยวัยเยาว์ ให้ลูกรู้จักแปรงฟัน ใส่เสื้อกางเกง แต่งตัวเองได้ รักการกินผัก กินอาหารที่มีประโยชน์ เข้านอนตรงเวลา ปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน อาบน้ำ สระผมเอง
สอนให้ยอมเลิกใช้ผ้าอ้อม เปลี่ยนมาใส่กางเกงในแทน
ไม่อั้นฉี่ เมื่อปวด ดูแลฟันให้สะอาด ดื่มน้ำกินผักผลไม้ป้องกันท้องผูก กินอาหารที่สะอาด ล้างมือก่อนมื้ออาหาร ดูแลสุขภาพเมื่อไม่สบาย ดูแลร่างกายเมื่อเกิดแผลเล็กๆน้อยๆ ดูแลอวัยวะในร่มผ้า ปลูกฝังทัศนคติที่ดีในเรื่องเพศ สร้างความมั่นคงทางจิตใจกับความรักของแม่ สร้างความอบอุ่นปลอดภัยกับความรักของพ่อ เตรียมพร้อมร่างกายและจิตใจก่อนไปโรงเรียนวันแรก เนื้อเรื่องสนุกช่วยกระตุ้นทักษะสมอง อี เอฟ สำหรับเด็กปฐมวัย แถมท้ายเล่มยังมีเกร็ดความรู้ให้คุณพ่อคุณแม่ปรับใช้กับลูกได้เลย เป็นอีกหนึ่งชุดนิทานที่ทุกบ้านต้องมีไว้ ช่วยให้ลูกมีสุขนิสัยที่ดี มี อี คิว ดี มี อี เอฟ คิดเป็น แก้ปัญหาเป็น คุ้มเกินคุ้มจริงๆค่ะ